พระชัยวัฒน์เนื้อโลหะผสมปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง หลวงพ่อเปลี่ยนวัดบึงจังหวัดนครราชสีมา หลวงพ่อเปลี่ยนท่านเป็นพระสมถะถือสันโดษ มักน้อยไม่ยินดียินร้ายในลาภยศสรรเสริญ เมื่อประมาณปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง เป็นต้นมา ท่านเริ่มสร้างพระชัยวัฒน์โดยใช้โลหะเท่าที่มี ที่มาจากชาวบ้านบ้างที่ท่านสะสมเองบ้าง โดยมีเจตนาที่จะแจกให้แก่ เหล่าทหารและประชาชน ไว้ป้องกันและคุ้มครองตนในยามศึกสงคราม จะเห็นได้จากเมื่อยามนั้น หลวงพ่อนั่งอยู่ที่กำแพงเมืองโคราช คอยแจกพระแก่ผู้คนทั่วไปทุกวัน ทั้งที่เครื่องบินกำลังทิ้งระเบิดตูมๆท่านก็ไม่สะดุ้ง แต่คอยเรียกคนที่กำลังชุลมุนอยู่กับการวิ่งลงหลุมหลบภัย ท่านพูดว่ามารับพระไว้ป้องกันตัวก่อน มานี่มานี่ หลวงพ่อเปลี่ยนท่านมีความตั้งใจที่จะสร้างพระ แม้แบบพิมพ์พระท่านก็ออกแบบเอง สร้างแบบเองสุมทองเองเทพระเอง และที่สุดคือปลุกเสกเองโดยตลอด มีต้องเรียกร้องให้ใครมาช่วย แม้มีพระภิกษุหลายองค์แจ้งความจำนงต่อท่าน ว่าจะช่วยท่าน ท่านก็หาได้อนุญาตไม่ เมื่อเททองแล้วซึ่งส่วนใหญ่พระจะดูหย่อนงาม ท่านก็จะใช้ตะไบแต่งที่ใต้ฐานองค์พระ เนื่องจากเป็นเดือยยื่นออกมาเหมือนพระยอดธง และแต่งอีกเล็กน้อยตามซอกคอ พระเศียรและด้านหลังองค์พระ เนื่องจากเวลามีไม่มาก ท่านจึงแต่งได้เป็นบางส่วนเท่านั้น พระส่วนใหญ่จึงออกมาไม่สวย แต่รวยด้วยพระพุทธคุณและเจตนาที่บริสุทธิ์ที่สุด เมื่อพระของท่านไปมีอภินิหารในสงครามอินโดจีน บรรดาทหารแม่ทัพนายกองต่างๆ จึงพากันมาขอพระจากท่านไปมาก ท่านก็มีเมตตาแจกให้ หาได้คิดว่าท่านทำพระต้องเสียค่าใช้จ่ายมากมาย คราวนี้เห็นจะต้องถอนทุนคืนก็หาไม่ แจกไปเรื่อยจนพระเหลือจำนวนน้อย ท่านจึงเก็บเก็บจนลืมจนกระทั่งท่านมรณภาพ พระของหลวงพ่อเปลี่ยน นอกจากจะมีประสบการณ์ทางด้านแคล้วคลาดสูงแล้ว เรื่องคงกระพันก็ดีเช่นกัน เรื่องเมตตามหานิยมหายห่วง